สวัสดีครับผมหมอหอยคร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครั บ
บ
ะ
โอ้กลับไปล้างแผลกลับมาจะโดนแล้วบ่ล่ะพ่อ
มาโดนเติมแล้วเด้
โดนเติมแล้ว
ครับผม ไปคู่มือเอารถไปโรงพยาบาลกันเด้
บายแล้ว โอ้ยกะใกล้แล้วล่ะใกล้สิเซาแล้ว
ใช่แล้ว
ครับ
เขาให้ย่างแล้ว
ครับ เขาให้หัดย่างแล้ว
แมน
ให้ทายที่ไม่กระเท่าไป
นี่อยู่กับเขาเขาก็ให้ทีมมันแล้ว แต่ว่ามาเขาก็บ่กล้าทีมแล้ว
เอาอ๋อย่านขายั่งบ่อยู่
ยังขายยังบ่อยู่
อืมโอ้ย หมออนุญาตแล้วจัดเลยพ่อแล่นเลยยังมือแรงมาแล่นออกกำลังกาย
บ่ <laughs>
มันมึนบ่พอ
ฮะ
มึนบ่
มันเจ็บอยู่หั่นแหล้วมันบ่มึนแล้ว
บ่อันพระตีนเฮากันลงพื้น
มึนติห่วยมันก็เดียดๆเดียดๆเดียดๆเนี่ย
เดือดเดือด
อืมแต่ว่ามันแข็งแล้วล่ะ
ครับ
มันหันเดียดอยู่ก็บ่กล้าเนาะแนวมัน
ย่างก็ย่างปากแดดนี่สิหน้าดำ
อันนี้ <coughs> นี่เขาเขาบอกว่าเดินเลยผมอยู่นี่ว่าซั่นแม่นแล้ว
ครับไม่ต้องกลัวว่าเตีย <laughs> อยู่ใกล้หมอ
อยู่ใกล้หมอ
จังว่า โอ้ยเนาะ
ครับผม
งวดบางหนึ่งฝันดี แต่ว่าบ่มาเนาะพ่อเนาะ
โอ้บ่มาฝันฝันคักอีหลีเดะ
นั่นล่ะฝันดีโพดก็บ่เป็น
อือ อือ
เนาะ
คือแผลสิเซาก็บ่รู้เพราะว่ามันย่างได้แล้ว
ครับ
อืมอาจฝันแบบนั้นน่ะฝันแบบนั้นผมว่าผมฝันดีแต่ว่า
ครับ
อาจแผลจะเซาก็ว่าได้
ครับ
<laughs> อืม
โอ้
เซาเนี่ยรักษามาโดนแล้ว
ครับ
โอ้ยอันใดก็ป้อมใช้หมดแล้วอืมมันหมดหน่อยๆเกือบสองแสนแหม
เอา
จ้ะ เพราะว่านี่
ค่านี่แล้วโอ้ยจะมันเสียกรรมเสียเวรฟาดเคราะห์ครับ
เอาเอาใจซอยครับผมพ่อหอยครับ
ครับผม
เดี๋ยวนี่แต่ว่าจังไดกะ วันที่หนึ่งกันตุลานี่เฮาต้องมาเดี๋ยวนี้ครับพ่อหอย
มาแล้ว
หายไปจักงวดแล้วนี่งวดงวดหนึ่งเก้าเข้าเนาะงวดเก้าหนึ่งเข้า
เขา แม่นหายแต่งวดนี้ละ
งวด
งวดหนึ่งเก้ามันเข้าอยู่มันเข้าตัวกลับ
เข้าตัวกลับแมนเข้าเก้าหนึ่ง
แม่น เข้าเก้าหนึ่ง
ผมคิดว่าโอ้ยพ่อหอยฝันจังคักปานนี้ ฝันเห็นนายหลวงบอกสร้างขึ้นไปอยู่ชั้นเก้าสิบแปดผมก็โดดซักอีกคือเก่าหั้นแหล้ว <laughs> นี่เป็นน้ำฮึบ้า
อืม แม่น <laughs> มันแผลจะเศร้า
ฮะ
ฝันแบบนี้คันแผลก็ยังเว้าอยู่มื้อนั้นแผลบ่เศร้านี่ถือเลขมีคนเอาเงินมาให้โลด
ครับ ครับ
ว่าแผลมันเศร้า
อืมเอาจังไดก็
อืม
ผ่านไปแล้วนะครับเฮาเว้ากันถึงอนาคตบาดนี้
ผ่านไปแล้วเอ้า แม่น
งวดวันที่หนึ่งตุลาคมบาดนี้
แม่นฝันแล้วล่ะแต่ว่าอันนี้เป็นเลขฝันแต่ว่าบ่ได้ทำพิธีเพราะว่าถ้าของจะย่างอยู่พอสิทำพิธีได้
ครับ ที่จริง เหรียญ รห้า อยู่กับรวยไม่เลิกมีหลายเหรียญอยู่เดะครับ
แม่นบ่
เพิ่นยังบ่ทันได้เอามาแหม
นั่นแล้วลองเอามาดูอัน
ครับ
มันใกล้สิออกพรรษาแล้วศาลามันสิบ่อันได้ยก
อืม
เอามาดูจังๆโลด
ครับ
อืมคันจับเบิ่งได้การว่าซั่น
ครับ
เตรียมเลย
เดี๋ยวรอของดีก่อนเนาะในส่วนเลขทำพิธีเนาะ
แม่น แม่น
เพราะว่างวดว่างหนึ่งนี่
มันเฮ็ดหลายเทื่อหลายมันก็เลย
เหรียญ เหรียญ เหรียญสตางค์ เหรียญสตางค์บ่
แม่น
บ่ค่อยเข้า
บ่ใครเข้า
ครับ แต่ว่าเหรียญ รห้า ตอนนั้นเข้าฮอด สาม งวดติดเลย
แม่น
เหรียญ รห้า นี่
แม่น
เพราะฉะนั้นเลขทำพิธีพักไว้ก่อน
พักไว้ก่อนเพราะว่ามันหาของกันอยู่
ครับ
อืม
มาเอาเลขความฝันก่อน
แม่นเอาเลย
นะครับเพราะว่าความฝัน หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ก็เข้าเลขความฝันนะ
เขาความฝัน
ครับ
ครับผม
เสียดายแต่ แปดเก้า บ่มาแค่นั้น
เสียดายแต่แปดเก้าผมมาโอ้ยมั่นใจคักหลายโอ้
ไว้
บาดนี้
เสี้ยนน้อยก็ใส่คือกันนะเนาะ
<chuckles> คือว่าฝันแล้วครับ
ฝันแล้วงวดนี้เลขมันมาจังซี่เอาจดไหม
เล่าความฝันสู่ฟังซะก่อนพ่อหอย
เว้าความฝันทุกฝันฝันว่าได้ขี่เรือมีแต่พระเป็นผู้พายเองที่จับไม้ด้ามพายนี่ก็มีแต่พระเป็นรูปพระพุทธรูปบัดนี้อยู่ใต้ก้องเรือมองที่เฮานั่งน่ะ
ครับ
พระเต็มหมดเลยมีแต่พระพุทธรูปเจ้าของไปแก้มาเออก็เลยตีแบบนี้ที่บาดนี้
ฝันดี
เดี๋ยว ๆ บ่ทันเข้าใจเดะ ฟังพ่อหอยเว้าความฝัน พ่อหอยฝันว่าได้ขี่เรือ
ได้ขี่เรือพายเรือไปแล้วไปพ้อพระพุทธรูปไปพ้อพระพุทธรูปแล้วบัดนี้โจมใช้เรือแล้วบัดนี้พายมาไม่ด้ามพายเรือนี่ไม่ไม่พายน่ะ
ครับ
ก็ยังเป็นพระพุทธรูป
โอ้
อืมมองหัวเพิ่นหั่นน่ะพายมาอืม
หัวไม้พาย
ก็เป็นพระพุทธรูป
ตรงตรงด้ามเนี่ย ตรงหัวเป็น เป็นหัว เป็นพระพุทธรูป
แม่นแม่น เป็นพระพุทธรูป
โอ้พายมา
เป็นรูปพระพุทธรูปบัดนี้ใต้กองเรือที่เฮานั่งหั่นน่ะ
ใต้ท้องเรือ
ครับมองที่เฮานั่งหั่นน่ะ
ครับ
มันเป็นฮักเป็นคักพระพระหมอเฮานั่งบ่
เป็นคัน
มีแต่พระพุทธรูปตั้งโซโก้เจเจอยู่เออฝันแบบนี้อีกแล้วฝันเกี่ยวกับพระสงฆ์องค์พระเจ้าอืม
อื ม แล้วบัดนี้ได้เอาพระพุทธรูปใส่เรือมาบ่ครับ
ได้เอาใส่ไพ่มาเลย
โอ
อืม้ แต่ว่าตอนเอาขึ้นนั้นบ่ได้เอาขึ้นตื่นก่อน <laughs> ถ้าสิตีใช่จังได๋
มาเหาะ พายมาแล้วจักสิทันได้ขึ้นบ่ขึ้นติ
แม่นแต่ว่าพระพุทธรูปได้ได้พายมาได้อุ้มได้หยังเด้
ตื่น
ครับ
เออ
อุ้มมาใส่เรือบ่พ่อ
พระพุทธรูป ฮะ
อุ้มอุ้มมาใส่เรือบ่ค่ะ
อุ้มใส่เรือ
บ่ตอนพายเรือน่ะได้อุ้มได้จัดได้เพิ่นเพิ่นหลายเลี้ยนก็หลายสายอยู่แหม
อุ้มเอา
เอาใส่เรือมาน่ะ
เอาใส่เรือมา
อื
อืม
ม โอ้ พายเรือ
จักสิตีใส่จังได๋
ขน พายเรือขนพระพุทธรูป
แม่น
แต่เก่าพระพุทธรูปนี่
พระนี่ก็สิบ่เป็นเก้าคือเก่ากันบ่ก็บ่รู้
พระพุทธรูปเป็นเก้าครับ
อืม
พระพุทธรูปนี่เป็นเก้า
เออ
อืมอันนี้ก็แล้วแต่ไผสิตีเนาะ
แต่แต่พ่อหอย ฝันแบบนี้แล้วบัดนี้
แล้วแต่สิตี
อ่าพอได้พระพุทธรูปมาแล้วมีคนมาเถียงกันเด้บาดนี้
อืม
พายมามีคนสองคนมาเถียงกัน
ครับ
เออมาเถียงกันอยู่เลขมันออกแล้วนะว่าซั่นผู้หนึ่งว่า
อ้าว
เออมันออกหกหนึ่งว่าซั่นเอออันนั้นมานำกันสองคนเด้เรือสิขึ้นฝั่งพอดี
ครับ
เออมันออกหกหนึ่งว่าซั่น
โอ
อีผู้นึง้มันสิแม่นจังได๋หกหนึ่งน่ะเออว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะ
ครับ
คนผู้ใหญ่คือจังคนโบราณนี่ล่ะว่าจะไปผู้ใหญ่อ้วนทึม
ครับ ครับ
ว่าจะไปมันสิไปออกจังได๋หกหนึ่งน่ะว่าซั่นฟังมาเดี๋ยวนี้นะว่าซั่นมันออกหกสามห้าว่าซั่นเพิ่นว่าสิสิได้บาดนี้เออจักสิว่าจังได๋
เออ
เออ
ฮ้วย
เออแต่ว่าหันไพ่พระพุทธรูปมาอยู่เรือสิขึ้นฟังพอดี
ตอนตอนแรกคิดว่ามันสิได้ตีตัวเลข บ่แม่นตั่วหนิ
เออ
โอ๊ย ฟังมาตั้งโดน บัดใดแท้บ่ต้องตี
บ่บ่
จุดไคลแม็กซ์มาอยู่ตอนท้ายความฝัน
เพิ่นมาเถียงกันตอนท้ายความฝันตอนเฮือสิจอด
ครับ
สิขนพระพุทธรูปเลยตื่นพอดีเลยพี่
อืม บ่ทันได้ขนพระพุทธรูปขึ้น
บ่
โอ้
แต่ได้อุ้มได้หยัง
ครับ ได้ ได้จับได้บายอยู่
แม่น
ครับ
แต่เลขเขาเจ้าเถียงกันอยู่ฟังหมอเฮาสิขึ้นแล้ว
ครับ
สิเอาพระพุทธรูปขึ้นนั่นว่าออกไป
ครับ
เพราะว่าแจมา
ครับ
เออ
โอ้ ผู้ชายสองคน
ผู้ชายสองคน
เพิ่นหนึ่งว่า
มาเถียงกันผู้หนึ่งว่าเลขออกแล้วว่าซั่น
ครับ
หกหนึ่งว่าซั่น
อื้อฮือ
อีผู้หนึ่งว่ามันสิเป็นหกหนึ่งจังได๋เดี๋ยวนี้ว่าซั่นฟังมาเดี๋ยวนี้ออกมาเดี๋ยวนี้ก็หาก็ย่างมานี่ว่าซั่นอีผู้หนึ่งว่าหลบว่าสิบาทนี่อัน
ครับ
<coughs> หกสามห้าสตัวว่าซั่นฟังมาอยู่ยกนี่
อืม
มันออกแล้วนะเลขนะหกสามห้าอีผู้หนึงก็ว่าเจ้าของนี่หกหนึ่ง
ครับ เจ้าของก็เจ้าของก็ฟังมาดีคือกันผู้นั้นก็ดาย
แม่นเออเพราะว่าสิเรือมันเทียบท่าพอดีเอาหัวเรือขึ้นแล้วแต่ว่าอันพายมาเรือมันมีหม่องจอดแล้วหั่นนะ
ครับ ครับ ฮ้วย
ก็เลยเขาเจ้าเถียงกันก็เลยตื่นจักสิให้ว่าจังได๋ก็บ่รู้คือกัน <laughs> มันฝันอันนี้ฝันอีหลีอืม
บ่แม่น หกหนึ่ง ออกล่าง หกสามห้า ออกบนไปจั่งซั้นบ่ฮึ
แม่น
จักบ่รู้คือกันแต่ว่าเขาเจ้าเถียงกัน
ผู้หนึ่งฟังเอาแต่ล่าง ผู้หนึ่งฟังเอาแต่บนบ่ฮึ
จักบ่รู้คือกัน <laughs> แล้วมาเถียงกัน
<laughs> แล้วมาเถียงกัน <laughs> หก
เนี่ยนี่ล่ะตัวนี้คักๆฝันเมื่อคืนนี่คักๆนี่บ่ได้เว้าเล่นเด้
โอ้ โอ้ ฝันล่า เมื่อคืนนี้สด ๆ ร้อน ๆ ตั่วหนิพ่อ
สดๆร้อนๆเนี่ยบ่ทันได้สอนสู่ผู้ใดฟังเทื่อ
อื
เนี่ยเลขเนี่ย
ม หกสามห้าว่าติบู๊
หกสามห้า
สวยงามอยู่เดะนี่เลขหกสามห้านี่
ห้วยไปซื้อหางลอตเตอรี่ไว้รวดเรียกสามตัว
ให้คนมีโชคก็ตรงใจเนาะก็เตะเข้าโกปั๊บโลดเนาะ
<laughs>
เอาเขาจะว่าอีหลีนี่ในความฝัน
บ่ว่าแต่ตรงใจแล้วสามตัวตรงกันมับเลยแหล้ว
เออ
หกสามห้า หกห้าสาม
แม่นบ่เอ้ามันคือสิตรงกันแท้
ครับ ของผม แต่ว่าของผมเป็นเลขคำนวณเดะครับ
บ่โอ้เลขคำนวณเอา
ครับ ของผมเป็นเลขคำนวณ บ่ บ่ บ่แม่นฝัน
ฝันมื้อคืนนี่นั่นเลย
แต่ว่าฝันนั่นฝันแล้วบาดนี้ เมื่อคืนก็ฝันคือกัน
เออ เออเอาไปได้เฮ็ดบ่
อืมเฮ็ดออกก็ดิดอกอ่อนว่าขนาดมาตัดใหม่
เอ้า
โอ้
โอ้ย
ย
สิได้เขาไปเก็บ
แต่ว่าอยู่นี่มันป่าเฮ็ดดินก็ออก
เอ้าบาดนี้พ่อหอย
อืม
แม่นดอกน้อยบ่อยู่ป่าอันนี้อยู่เลาะทางป่า
นี่แล้ว
เดี๋ยวส่วนเลขทำพิธีคิดว่างวดนี้จะได้ทำบ่ครับ
อ้อย
คิดว่าคันมีของที่อันนั้นน่ะ
สิมาง่ายบ่หั้นนะของที่ว่าท่าอยู่
สิเว้าให้ฟังของอยู่บ้านธาตุเดี๋ยวนี้
ครับ
แต่ว่าเราต้องไปบูชาเอานำพระ
อ๋อ
อืม
ที่ล่อ ๆ ที่ล่อนี่ก็คือล่อแนวที่จะไปบูชา
แม่น
<laughs>
เว้าง่ายๆสิล่ะ
เว้าง่ายง่าย
มันอยู่กับเจ้าอาวาสวัดบ้านธาตุบุญบั้งไฟใหญ่น่ะ
ครับ คันมีเงินไปบูชานำเพิ่นนี่ได้ทันที
ได้ทันที
โอ้ย ว่าจั่งซั้นแหน่ มันก็บ่มาจักเทื่อแหล้ว คันบ่ไปบูชานำเพิ่นเนาะ
เพียเพิ่นสิเอา สามพันพุ่นน่ะ
สามบู
อีหยังอีหยัง
๊ย
เงินล่อหา
อืม
เก่าคักแต่ว่าเพิ่นสิเอาเพีย
เพิ่นสิเอา
เศร้า
ค่าบูชาสามพัน
แม่น
เดี๋ยวคันได้ถอนออกไม้แล้วเอามาเฮ็ดได้บ่
อืม โอ้ยบ่มีปัญหาถอดไม่แล้วก็ได้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเลข
เอาจั่ง เอาจั่งซี้ เอากับ อ่ารวยไม่เลิกก่อน
อืม
โอ๊ย บ่แม่น อิหยังเกาะล่ะ
บ่แม่น
เจ๊อุ๊ เอากับเจ๊อุ๊ไปก่อนก็ได้
นี่นี่อยู่นำตุพืชก็มีคันสิเอามาเฮ็ดเลขซื่อๆเนาะ
อืม เอาน้ำเพิ่นล่อมันก็ได้
เนาะ
เงินล่อหานี่
เหรียญบาท
พลาดยาก
เหรียญบาทบ่ครับ
แม่นอยู่นำตุพืชเหรียญบาท
เหรียญบาท เหรียญบาทได้ เหรียญห้าได้บ่ครับ
แม่นนะครับล่อห้าเหรียญบาท
พ่อหอย พรุ่งนี้วันพระ
ว่าสิเฮ็ดใช้ชิมหาคำสิ
โอ
หา
้
บ่ได้ก็สิเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวหาเอาที่มีก่อนครับ กะซั้นเอา
แม่น
เอาที่มีก่อน
เพราะว่ามันใกล้สิยกศาลาแล้วออกพรรษาสิกกศาลา
ครับ เอ้า จั่งใดก็
มันจะต้องดิ้นรนแน่หน่อยๆล่ะ
สิบห้าค่ำ มันบ่แม่นหลังหวยออกบ่พ่อ สิบห้าค่ำน่ะ
ครับแม่นบ่
สิบห้าค่ำหลังหวยออกหรือก่อนหวยออก สิบห้าค่ำ
มื้อนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดบ่แม่นบ่
ครับ
จ้ะ
วันที่ยี่สิบเอ็ดมื้ออื่นแปดค่ำมื้ออื่นวันพระ
อีกอาทิตย์หนึ่ง
แม่นเฮ็ดกะแลงวันที่สามสิบพอดีวันที่หนึ่งแต่เช้าเลย แต่ว่าคือสิบ่ได้เฮ็ดดอกคันปู่ใหญ่อยู่นี่พ่อบีบขาบีบแข้งได้อยู่
แต่จักเป็นจั่งใด
จ้ะ
เราบ่อยู่เฮาไปเบิกทางให้ซื่อคันบ่มีอันนี้เบิกทางเดี๋ยวนี้ผีเขาเจ้าแห้ง
จ้ะ
เฮาต้องมีของเบิกทาง
อืม
เอามา
เอาโอเคครับผมมื้อนี้คลิปนี้เอาเลขความฝันพ่อหอยไปก่อนเดี๋ยว
ครับ
เลขทำพิธีเดี๋ยวสิได้ทำอยู่ดอกวันพระบ่
เฮ็ด เสี้ยนน้อย
คิดว่าสิบห้าค่ำน่าจะทันหวยออกก่อนหวยออกอยู่เนาะครับเนาะเลขทำพิธีเดี๋ยวให้หาของดีมาก่อน
แม่น ไปหาของดีมา
ครับหาของดีมาก่อนเลขความฝันพ่อหอย ในส่วนของเรือครับพระพุทธรูปพายเรือนี่บ่ต้องตี
บ่ต้องตี
เอาตัวที่เขาเว้ากันนี่โลด
เอาตัวที่เขาบอกกันนี่โลดเออ
ผู้หนึงบอกว่าเลขออกแล้วหกหนึ่ง
หกหนึ่ง
อีกผู้หนึงบอกมันบ่แม่นมันออกหกสามห้า
หกสามห้า
ครับเฮาสิเชื่อเลขตัวใดบาดนี้
ในใจนี่ เพราะว่าพายเรือมามันเป็นน้ำ
ครับ
มักหกหนึ่ง
อืม
ใจพ่อหอย อืม
มักหกหนึ่ง
แม่น
เป็นแสง
จังไหนมันก็อยู่ในน้ำอยู่แล้วจังซั่นนะ
จ้ะ
อืมเฮาก็อันนี้เป็นเป็นแนวทางเราเบิ่ง
ครับผม
จ้ะ
อืม
เอาโอเคครับผมหกสามห้ากับหกหนึ่งนะครับ ให้เอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเป็นแค่ความฝันนะครับ ชอบกระจัดกัดกระพานเขาว่ากับบ่ฮู้ว่ามันจะออกหรือบอก
แม่น
แต่ตั้งแต่งวดเมื่อนึงนี่ขนาดว่าฝันดีคักๆคิดว่าสิออกบ่ออก
แม่น มันก็ยังบ่ออก
ครับ
อืม
ครับหกสามห้าหกหนึ่ง
แม่น
โอเคครับพ่อหอยครับมาอ่ะมานี่ก็ที่รบกวนพ่อหอยซ้ำนี่ละพ่อ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวให้เจอุเพิ่นไปเอาเหรียญมาให้พ่อหอย
แม่น
<laughs> ครับขอบคุณพ่อหอยหลายๆครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ครับขอบคุณหลายๆครับ พี่น้องทุกคนดวงดีทุกคนเด้องวดนี้
ค่ะ